ขุนหนูอย่างเป็นทางการของแหม่มค่ะทุกท่าน บ่อนี้33ตัวนะคะ บ่อนี้31ตัวค่ะ รุ่นแรกของแหม่มนะคะเลี้ยงหนูมา4 เดือน แหม่มได้ลูกหนูสำหรับขุนแล้ว64ตัวค่ะ ไปดูและเป็นกำลังใจให้แหม่มและคุณตาเพ็ง ในการจับหนูแยกหนูจากแม่จากพ่อมาลงบ่อขุนนะคะ ไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะแหม่มปวีณาชาแนลค่ะ วันนี้แหม่มและคุณตาเพ็งนะคะ จะมาคัดหนูค่ะ คัดหนูแยกไปขุนนะคะ แยกไปแล้วฝั่งนู้นค่ะได้30กว่าตัวนะคะเหลือฝั่งนี้นะคะ จะมาถ่ายทำให้ทุกท่านได้ชม ได้เป็นกำลังใจให้กับแหม่มและคุณตาเพ็งค่ะ บุญรักษาฟาร์มค่ะทุกท่านมีหนูพุกนะคะมีกบแล้วก็มีปลา วันนี้จะคัดแยกหนูไปขุนนะคะ คอกนี้น่าจะสักประมาณเดือนกว่าๆค่ะนะคะแหม่มยังไม่แยกเพศนะคะ ดูว่ามันใช้เวลานะคะแล้วก็เรายังไม่ชัวร์พอแหม่มจะให้น้องนะคะจากตะวันฟาร์มเนี่ยน้องตะวันฟาร์มเนี่ยมาคัดแยกให้นะคะเดี๋ยววันนี้เรา จับหนูก่อนดีกว่า นะคะจับหนูแยกออกจากพ่อแม่เขาดูสิหวงหวงหวง เนี่ยค่ะ ตัวไหนเป็นแม่ตัวไหนเป็นลูกนะเนี่ย อันนี้แหม่มไม่พร้อมสักทีค่ะ บอกคุณนะคะวันนี้พร้อมในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ ได้หลายตัวแล้วนะคะทุกท่าน จับได้บ้างหลุดบ้างมีปัญหา <laughs> มีปัญหาหลากหลายเลยค่ะ นะคะมือใหม่หัดเลี้ยงหนูนะคะครั้งแรกที่แหม่มแยกหนู เพื่อเอาไปลงบ่อขุนนะคะแต่ว่าครั้งแรกก็ไม่ใช่นะคะครั้ง ที่สองค่ะครั้งแรกก็เอาลงบ่อนี่แหละค่ะบ่อท่อซีเมนต์ ที่มันว่างนะคะ เนี่ยค่ะ ดื้อหน่อยนะคะเขาตกใจเขาตื่น เนี่ยมี3รุ่นนะคะเนี่ย ไม่รู้จะจับโดนแม่มันหรือเปล่า แม่2พ่อ1ลูกเต็มเลยค่ะทุกท่าน ตัวแม่หรือตัวแม่หรือเปล่า อ๋อนี่แม่อันนี้ลูกค่ะ นี่แม่ นี่ลูกค่ะ ตกใจ รุ่นสองของแหม่มก็มีเยอะอยู่นะคะ รุ่นที่หนึ่งนี่น่าจะได้อยู่สักประมาณ50-60 ตัวค่ะ จับไปจับมาเอาแม่ไปด้วยนะพ่อ หลบหลบ ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกท่าน ใหญ่จนแบบชักจะงงๆแล้วแหละ แม่มันหรือเปล่า
บ่
ลูกมันเหรอเนาะพ่อเนาะ
แม่มันจะหางไง มัน
อ่ะคุณตาจ๋ามันขึ้น เอากล่องใหม่มา นี่ยังหมดแล้วค่ะอันนั้นรุ่นเล็กรุ่นเล็กนะคะ อันนี้ พ่อหนึ่งแม่หนึ่งนะคะ ให้ลูกกี่ตัวเอ่ย ให้ลูกอยู่5 ตัวค่ะ หนูแบบออกลูกรอบแรกเนี่ยไม่ดกแล้วนะคะประมาณ 2-3 ตัวแล้วก็เริ่มดกขึ้นมาเรื่อยๆ5 ตัว 6 ตัวอย่างเงี้ยค่ะ 2 3ใช่ไหมน้องนี่ตัวใหญ่ๆลงไปเมื่อกี้ใช่หรือเปล่านะ 4
บ่มีบ่อยู่ใน สวิง
บ่อนี้เรียบร้อยนะคะ5 ตัวค่ะทุกท่านโอ้ย เดี๋ยวค่ะ
ห้าบน
บ่อนี้บ่อสุดท้ายค่ะทุกท่านบ่อนี้กำพร้าพ่อนะคะ แม่เนี่ยเขาจัดการพ่อ คอกนี้ตายนะคะเลี้ยงลูกมา ตัวเดียวนะคะมีลูกอยู่ประมาณ 6-7 ตัวเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เอาแม่มันออกไปนะคะเอาแม่มันออกไปเนาะพอเราคัดเดี๋ยวเราเอาทางนู้นน่ะมา เนี่ยค่ะเดี๋ยวเอาไปรวมกันกับแม่ทางนู้น
น้ำสองตัว
เหลือแต่ลูกเลี้ยงลูกคนเดียว กล่องค่ะคุณตาจ๋า
แล้วลงหัน
จ้าพ่อ
อ๋อ
บ่อนี้ก็จะว่างนะคะเดี๋ยวแหม่มจะเอาไอ้ที่เมื่อกี้ละค่ะมีรุ่นใหญ่ๆ ตัวผู้ตัวเมียใหญ่ๆ เอามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของตัวเองนะคะ ลงไปลูก
มันจะหาตัวตัวก่อน
5 หรือ 6นี่แหละพ่อ ตัวนี้แหละไอ้พ่อมันตาย ตัวที่สองค่ะ
มันตายตัวเดียวตายแต่พอ
นั่นแหละเพราะ
มันก็ลูกมันสองตัว
ตัวที่สองที่มันหนูเราตายนะพ่อ ลงไปลูก มือเขาเนี่ยตะกุยตะกาย <laughs> ไม่ลงไม่ลง เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เป็น บุญรักษาฟาร์มตะเพ็ง เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เป็น บุญเพ็งชาแนลนะคะทุกท่าน เอาไปสู้กับพิพาทปักศิลา พิพาทเอ้ยตะเพ็งบอกว่า ตาบ้านพิพาทเนี่ยเป็นตาออนซอนหลายเด้อ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่านบ่อสุดท้ายข้อสุดท้ายนะคะเดี๋ยวตามคุณตาเพ็งไปค่ะ ล็อกนะคะอันนี้กรงดักหนูนะคะราคาประมาณ400-500 บาท500 บาทค่ะ นี่ค่ะ แหม่มจะใส่ไว้ก่อนนะคะอีกวันสองวันแหม่มจะแยกเพศค่ะเขย่ามันเลย จ้ะ18 ตัวแล้วค่ะ 1 เดือนครึ่งถึง2 เดือนนะคะ หนูแหม่มเซตนี้นี่ <laughs> โอเค ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแหม่มและคุณตาเพงเลี้ยงหนูพุกให้ร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ